วันนี้ซื้อผลิตภัณฑ์อะไรของดอกบัวคู่มาจ๊ะเป็นยาสระผมแล้วก็ครีมนวดค่ะ
สระไดร์สเตชันนะคะเพียงแค่ ซื้อแชมพูดูนะคะหนึ่งจะเป็นแชมพูดอกบัวคู่ครีมนวดก็ได้
สูตรอะไรเอ่ย ได้ขึ้นไปสระผมแล้วชอบไหมจ๊ะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเรา
วันนี้คุณลูกค้าจะได้รับฟรีกันไปเลยนะคะ วันนี้เราย้ายในส่วนของ
อ๋อ หอมมาก
ร้านมาบริการคุณลูกค้าถึงที่กันเลย
นะคะขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ซื้อผลิตภัณฑ์อะไรของดอกบัวคู่ไป ซื้อเป็นขจัดรังแคค่ะ อ๋อ ตอนนี้ได้ลองขึ้นไปสระแล้วเป็นไงบ้างจ๊ะชอบไหม ชอบค่ะกลิ่นมันหอมค่ะ ไม่แรงเหมือนแบรนด์อื่นค่ะ ที่เขาสระไดร์ให้เราดีไหมประทับใจไหมคะ ประทับใจค่ะสระดีมากค่ะ บริการดีค่ะ ได้งั้นเดี๋ยวโชว์ผมให้ดูหน่อย วันนี้พี่เขาสระไดร์ให้เรียบร้อยแล้วสวยมากเลยเนาะผมนุ่มจริงๆเลย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
มันก็สบายหอมนุ่มแล้วก็ครีมอะหอม ค่ะสบายขึ้นเยอะค่ะ
ก็จากที่สระมาตอนนี้ผมรู้สึกว่าตรงมากเลยค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมมากรู้สึกสดชื่นค่ะ
รู้สึกผม หอมมากเลยค่ะหอมแล้วก็ผมนุ่มด้วยใช่ผมนุ่มด้วยชอบมากเลยค่ะรู้สึกเหมือนกับมีบริการอะไรแบบนี้แบบดีมากได้
อ่า
แบบได้ลองดูด้วยได้ลองได้สัมผัสดูว่าเออมันดีจริงไหมได้สัมผัสณตอนนี้เลยแต่ว่าตอนสระอีกสูตรหนึ่งนะคะแต่ไม่ใช่สูตรนี้
ณตอนนี้ อ่า โอเค
สูตรมะกรูดค่ะกลิ่นหอมแบบคล้ายๆเหมือนเราบำบัดไปในตัวเลยนะคะแต่สิ่งที่มีคุณค่าก็คือลดความมันและทำให้มีความรู้สึกว่าผมเนี่ย ไม่ลีบแบน
อ่า
นะคะนุ่มแต่ไม่มัน
ดี ชอบกิจกรรมนี้มาก น่าจะ มาทุกเดือน
ก็เป็นกิจกรรมที่ดีค่ะ ได้รู้ว่าเส้นผมของเรามีปัญหาในเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ตัวไหนสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นของเราได้
ชอบมากค่ะ
ชอบค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าสนุกมาก แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ ได้มาสระผมกับดอกบัวคู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอชื่นชมการตลาดของดอกบัวคู่นะคะว่าวางแผนการตลาดได้ดีเพราะทุกๆอย่างเนี่ยแค่คำว่าพูดมันไม่ได้มันจะต้องให้จับต้องสินค้าได้แล้วก็เข้าถึงมวลชนซึ่ง ดอกบัวคู่สามารถซึมซับได้ทุกระดับของมวลชนทำให้การตลาดอันนี้ แน่ชัดในการที่จะประจักษ์ว่าผลิตภัณฑ์นี้ใช้ดีจริงที่จับต้องได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ